ทั้งสองพศ เหรียญยี่สิบห้าสตางค์พศสองสี่เก้าสามและเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย มีแบบที่เป็นเหรียญราคาหลักพันหรือหลักหมื่นหรือเปล่า คลิปนี้มีคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่าเหรียญกษาปณ์เหรียญหมุนเวียนและวัตถุมงคลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวและอัปเดตราคาเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินทั้งสองปีพศ หลายๆคนอาจจะมีเหรียญนี้อยู่ในมือและหลายๆคนก็สงสัยว่าเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทั้งสองพศนี้พศไหนนักสะสมนิยมเล่นหากันระหว่างเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามและเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองพันห้าร้อย ทั้งสองเหรียญนี้เป็นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ตราแผ่นดินรุ่นที่หนึ่งและรุ่นที่สองตามลำดับนะครับ สำหรับเหรียญยี่สิบห้าสตางค์รุ่นเก่านี้สร้างออกมาด้านหลังจะเป็นตราแผ่นดินซึ่งเป็นเหรียญที่หลายๆคนนั้นมีข้อสงสัยกันมากก็เนื่องจากหลายคนมีเหรียญนี้อยู่ในมือหลายคนมีเหรียญนี้อยู่ที่บ้านตั้งแต่สมัยพ่อแม่ปู่ย่าตายาย ซึ่งท่านก็เก็บเหรียญนี้กันมานะครับและไปรับข้อมูลข่าวสารจากหลายๆที่หลายๆเพจหลายๆเว็บ ว่าเหรียญรุ่นนี้มีราคาเท่านั้นเท่านี้คลิปนี้ผมก็เลยมีข้อมูลพร้อมที่จะบอกข้อมูลความจริงของเหรียญทั้งสองพศนี้เหรียญนี้นะครับ ไม่ได้มีราคาแพงทุกเหรียญนอกจากบางเหรียญที่เป็นเหรียญที่หายากและมีจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างที่จะน้อยหรืออาจจะเป็นเหรียญตัวอย่างหรือเหรียญ Error Coin ซึ่งผมก็เคยทำคลิปเอาไว้ให้เพื่อนๆดูหลายๆคลิปแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้อย่างเช่นเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ที่มีราคาหลักแสนจนไปถึงหลักหมื่นก็จะมีข้อแตกต่างระหว่างเหรียญปกติกับบล็อกที่หายากคือบล็อกที่หายากขีดตราแผ่นดินจะต้องลงกลางพอพานเท่านั้นส่วนบล็อกที่หาง่ายหรือบล็อกปกติ จะมีจำนวนการผลิตที่มากมายมหาศาลขีดตราแผ่นดินจะลงปลายพอพานนะครับแต่สำหรับวันนี้ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมไม่ได้มาพูดถึงบล็อกที่หายากหรือบล็อก Error Coin ผมมาพูดถึงบล็อกปกติของเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ทั้งปีพศสองสี่เก้าสามและปีพศสองพันห้าร้อย ลักษณะจะคล้ายกันนะครับ แต่จริงๆแล้วสองเหรียญนี้มีข้อมูลของเหรียญที่แตกต่างกันมากเริ่มจากเหรียญยี่สิบห้าสตางค์ปีพศสองสี่เก้าสามก่อนนะครับ มีจำนวนการผลิต ยี่สิบสามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเหรียญ นี่คือจำนวนการผลิตของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์รุ่นที่หนึ่ง มีราคาตามหนังสือคู่มือสำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้หรือเหรียญ ยู เอ็น ซี ประเมินเอาไว้สูงอยู่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท แต่ราคาที่เล่นหากันจริงๆ ปัจจุบัน มีราคาเฉพาะกลุ่มสำหรับเหรียญสวยๆ หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้อยู่ที่เหรียญละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้ บอกได้เลยนะครับ มีราคาที่ค่อนข้างที่จะถูกมากๆ ราคาอยู่ที่ราวๆประมาณเหรียญละ ห้าถึงยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นอกจากว่าเพื่อนๆอาจจะอยากขายให้ได้ราคาแพง ก็ต้องลองไปโพสต์ขายตามเว็บตามเพจดูนะครับ ถ้าคนที่เขาอยากได้จริงๆ เราไปโพสต์ขาย สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท แล้วเขามาเห็นเขาไม่มีเขาอยากได้ เขาก็ซื้อนะครับ ส่วนเหรียญที่สอง เป็นเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ตราแผ่นดินเช่นกันนะครับ แต่เป็นปีพศสองพันห้าร้อย มีจำนวนการผลิตที่แตกต่างกับ เหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี สองสี่เก้าสาม ค่อนข้างที่จะมาก มากมายหลายเท่านะครับ ผลิตมากมายถึง หกร้อยยี่สิบล้านสี่แสนแปดหมื่นเหรียญ แน่นอนนะครับ จำนวนการผลิตที่เยอะแบบนี้จะให้มีราคาสูง หรือมีราคาเท่ากับเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ปี พศสองสี่เก้าสาม คงเป็นเรื่องที่ยากมาก สำหรับเหรียญนี้มีราคาประเมินตามหนังสือคู่มือ หรือเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้เหรียญ ยู เอ็น ซี อยู่ที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ แต่ราคาที่เล่นหากันจริงๆ สำหรับเหรียญที่ไม่ผ่านใช้อยู่ที่ราวๆ ยี่สิบถึงสามสิบ บาท และถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านใช้บอกได้เลยนะครับ มีราคาราวๆประมาณเพียงแค่ สามถึงห้า บาทเท่านั้นเอง ถึงแม้ว่าเหรียญจะมีอายุผ่านมายาวนานกว่า หกสิบ ปีแล้วก็ตาม แต่จำนวนการผลิตที่มากมายมหาศาลขนาดนี้ จะมีราคาสูงก็บอกตรงๆเลยนะครับ อาจจะดับฝันหลายๆคนเป็นเรื่องที่ยากมาก ส่วนใหญ่เหรียญนี้ จะมีแต่คนที่เทขายนะครับ เนื่องจากว่าหลายๆคนก็เก็บเหรียญนี้กันมาก ในส่วนของนักสะสมก็จะเก็บเหรียญนี้กันคนละหลายร้อยหลายพัน พอมีที่ไหนเปิดรับซื้อก็จะมีการเทขาย ราคาก็เลยไม่ไปไหนสักทีนะครับ นี่อาจจะเป็น โอกาสที่ดีที่เหรียญยังไม่มีราคาแพง เพื่อนๆก็ลองซื้อเก็บกันดูนะครับ วันข้างหน้าถ้าเศรษฐกิจดีเหรียญนี้จะต้องกลับไปเป็นเหรียญที่มีราคาสูงอย่างแน่นอนนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้น และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลของเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์ตราแผ่นดินทั้งสองปีพศ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตาม สวัสดีครับ